ถ้าคุณอยากให้แฟนเก่าเห็นคุณค่าเราในทันทีครับ คืออธิบายแบบนี้ครับ ถ้าคุณอยากให้ใครเห็นคุณค่าของเราเนี่ย พยายามไม่ว่างสำหรับเขาให้ได้มากที่สุดหรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ พยายามทำให้เขารู้สึกว่าเรื่องของเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ฉันเสียเวลา ฉันไม่ฉันไม่ค่อยว่างแล้วฉันไม่ฉันไม่มีเวลาลงมานั่งเล่นเกมอารมณ์ลบๆต่ำๆแบบเนี้ยคุณเนี่ย สิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้อีกฝ่ายเสียเซลล์ครับคุณลองงี้ครับ เวลาที่คุณอขอความช่วยเหลือครับ ยกอย่างเช่น ลูกนั่งเล่นอยู่ครับ หรือนั่งทำการบ้านอยู่ครับ แล้วคุณขอความช่วยเหลือลูกบางอย่างครับ ลูกนะครับ อาจจะไปหยิบตะกร้าให้แม่หน่อย แล้วลูกบอกว่าไม่ว่างนะไปทำเอง คุณรู้สึกยังไงครับ เราจะรู้สึกว่าจะมีความรู้สึกบางอย่างกับลูกอ่ะ ขี้เกียจ ใช้ไม่ได้ เลี้ยงเสียข้าวสุก เล่นเกมมากเกินไปไอ้ต่างๆพวกนี้ครับ เราจะมีความคิดยึดติดครับ กับคนคนนั้นครับ เวลาที่คนคนนั้นปฏิเสธเราครับ แต่วันนี้เขาไม่ยึดติดเราเลยครับ นะครับ ดูเหมือนเขาไม่ยึดติดเราเลย และดูเหมือนว่าเรายึดติดเขาอยู่ฝ่ายเดียวครับ เขาโทรมาไปดูหนังหรือเปล่าว่าง ไปกินข้าวหรือเปล่าว่าง ขอความช่วยเหลือได้ ขอเงินหน่อย โอนไว แล้วเมื่อไหร่เขาจะยึดติดเราครับ สามจุดสอง ครับ ไม่ทะเลาะด้วยครับ คือประมาณว่า คุณพยายามจบประโยคของเขาให้ได้ไวที่สุด โดยที่ไม่ไปต่อ เออ ตามนั้นเลย อ๋อ เออ ตามนั้น อ๋อ ใช่ใช่แบบนั้นเลย แบบ แบบที่คุณว่านั่นแหละ เห็นไหมครับ มันจะดูแบบกวนๆหน่อย แต่อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าครับ มันคือการสรุปคำพูดของเขาทั้งหมด กลายเป็นว่า เขาเป็นคนผิดเองครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่ได้ลงไปพยายามสาะแสวงหาว่าใครเป็นคนผิด เขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนผิดเอง ไม่ไม่ต้องไปให้พลังลบกับไอ้สิ่งที่เขาพยายามบอกว่าเราผิด ยิ่งคุณเถียงมากเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ยิ่งห่างไกลกันมากเท่านั้นครับ